ใครบอกว่าของดีราคาถูกไม่มีอยู่จริงนะครับ วันนี้ร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับขออนุญาตพิสูจน์ให้เห็นเต็มตากันไปเลยนะครับ เพราะวันนี้ร้าน SaleBike Rama สองของเราจะพาทุกท่านมาชมกับเจ้าตัว Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบหก Performance นะครับที่รับประกันว่าราคาถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะครับผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama สองนะครับวันนี้ยังอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับมาเจอกันอีกแล้วแน่นอนกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับ วันนี้นะครับผมจะขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับหนุ่มหล่อตระกูล M จากค่าย Ducati นะครับกับเจ้าคันนี้เลยครับผม Ducati Monster แปดสองหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัว Performance จดทะเบียนปี สองพันสิบหก ตัวรถมาสวยใสแต่งโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวท่อกองกล่องตัวนี้มีมาให้ครบๆเลยทีเดียวครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับของแต่งเพิ่มเติมมีอะไรมาให้อีกและที่สำคัญนะครับราคาจำหน่ายเราเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในคลิปเต็มครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว SaleBike Rama สองในการทำคลิปรีวิวต่อๆไปรวมถึงเป็นกำลังใจให้พวกเราในการหารถใหม่ๆราคาโดนๆมานำเสนอให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกซื้อฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูรีวิวตัวรถของเราคันนี้แบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับรถทุกคันที่ลงขายนะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคากันก่อนเลยครับเพื่อให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อรถกับทางร้านเรานะครับผมได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ตัว Performance ปี สองพันสิบหก ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายในราคา สองแสนเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับงวดละ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ ห้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือเพียง หกพัน บาทนะครับคันนี้ออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนนะครับ
หลังจากที่เราได้ฟังราคากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาชมกับรีวิวตัวรถของเราคันนี้แบบเต็มๆกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาแห่เวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หน้าปัดเรือนไมล์ของตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับรอหน้าปัดเรือนไมล์รันจบสักครู่ครับผมตัวนี้นะครับเลขไมล์ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะเลยนะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่ มื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองครับตัวรถนะครับมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง สาม โหมด ให้ผู้ใช้ผู้ขับขี่นะครับผมสามารถเลือกปรับตามความชอบความเหมาะสมได้เลยนะครับผมเดี๋ยววิธีการกดโหมดนะครับให้ทุกท่านนะครับมาที่ตัวประกับด้านซ้ายตัวนี้จะมีปุ่มขึ้นมานะครับกดเข้าไปหนึ่งทีตัวโหมดจะกระพริบขึ้นมาให้เราเลือก สาม โหมดนะครับตัวนี้นะครับขออนุญาต setting ไว้ในส่วนตัวโหมด Touring นะครับผม เวลาเรากดเปลี่ยนโหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูในส่วนของตัว เอ บี เอส และระบบ Traction Control ตัวนี้นะครับ จะปรับการทำงานตามโหมดที่เรา setting ไว้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยุ่งยากทำให้การใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับผมถัดจากในส่วนตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมกับสีสันของตัวรถกันนิดนึงดีกว่าครับ ในส่วนของสีสันของตัวรถเจ้าคันนี้นะครับให้มาเป็นสีแดงดูคาตี้นะครับมาหล่อๆดูๆสีสวยใสนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับรับประกันไม่เคยล้มไม่เคยชน และไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ปล่อยมือศูนย์ตรงขี่สบายนะครับ มาหล่อๆนะครับ เรียกว่าเอาไปหล่อสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยทีเดียว ที่สำคัญตัวนี้นะครับ ในส่วนตัวข้อเบาะตัวนี้มีมาให้อยู่ครบๆอีกเช่นกันครับ ถัดจากในส่วนของตัวสีสันของตัวรถนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มาชมความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัว Monster แปดสองหนึ่ง ธรรมดา กับ Monster แปดสองหนึ่ง Performance นะครับ ว่ามีอะไรต่างกันบ้างนะครับ อันดับแรกก่อนเลยครับ ชิ้นแรกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนะครับ ถ้าเป็นตัว Ducati Performance นะครับ ตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับท่อแต่งของ Termi ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ พร้อมกับ Slip On เดิมโรงงานนะครับ เรียกว่าตัวนี้บอกเลยว่าเสียงดุดันมากๆเลยทีเดียวครับ อันดับที่สองนะครับจะเป็นในส่วนตัวกรองอากาศแต่งนะครับ เพื่อให้ลม flow เข้ามากขึ้นเข้าง่ายออกไวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแต่งจากศูนย์อีกเช่นกัน อีกหนึ่งอย่างครับ อันดับที่สามนะครับ เรียกว่าขาดกันไปไม่ได้เลยสำหรับ Ducati Performance นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวกล่อง อี ซี ยู แต่งนะครับ ที่เรียกว่าท่อกรองกล่องคันนี้มีมาให้ครบๆและบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าลูกค้านะครับผมไปซื้อตัว Ducati แปดสองหนึ่ง ธรรมดานะครับ มาเบิกชุดท่อกรองกล่องใส่ผมรับประกันว่าทะลุเป้าแน่นอนครับผม ดูในส่วนของแต่งต่างๆนะครับที่เป็นของแต่งของ Performance นะครับเป็นชุดแต่งของศูนย์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัว Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ของเราคันนี้นะครับยังติดตั้งของแต่งเข้ามาเพิ่มเติมอีกหลากหลายรายการกันเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาไล่ดูของแต่งเสริมกันดีกว่า ว่าเจ้าคันนี้ติดตั้งของแต่งอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับเริ่มต้นในส่วนตัวด้านหน้าก่อนเลยครับผมในส่วนตัวด้านหน้านะครับเจ้าคันนี้นะครับให้มาในส่วนตัวชิลหน้าแต่งสี smoke ตัวนี้นะครับพร้อมกับขายึดชิลตรงรุ่นของ แปดสองหนึ่ง โดยเฉพาะตัวชิลตัวนี้นะครับเป็นของ Massimo นะครับมองเห็นชัดเจนไม่หลอกตานะครับนอกจากในส่วนตัวชิลแล้วครับผมถัดมาในส่วนตัวชุดปั๊มเบรกด้านบนกันบ้างครับในส่วนตัวปั๊มเบรกด้านบนของเจ้าคันนี้ที่ให้มานะครับเป็นของ Brembo แต่งนะครับตัวนี้นะครับผมเป็น สิบเก้า อาร์ ซี เอส นะครับตัวนี้นะครับ
Okay.
เบรกเนียนๆนิ่มๆนะครับบอกเลยว่าเสริมความดุดัน ติดตั้งมาในส่วนตัวกระปุกน้ำมันด้านบนเสริมเข้ามาพร้อมกับขายึด เพื่อให้ของแต่งดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ถัดจากในส่วนของตัวชุดปั๊มเบรกบนและกระปุกน้ำมันครับในส่วนของตัวกระจกปลายแฮนด์และปลอกแฮนด์แต่งนะครับตัวนี้ปลอกแฮนด์เปลี่ยนมาใหม่นะครับให้จับนิ่มสบายมือตัวกระจกปลายแฮนด์นะครับตัวนี้มองเห็นชัดเจนตัวเลนกระจกเป็นสีฟ้าตัดแสงไม่หลอกตานะครับผมนอกจากในส่วนตัวชั้นด้านบนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาดูในส่วนของอุปกรณ์ safety ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามากันบ้างดีกว่าครับอันดับแรกนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวกันล้มด้านข้างซ้ายขวาตัวนี้ที่ให้มานะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ของ Racing Power นะครับให้มาขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ save ตัวรถเวลาที่เกิดอุบัติเหตุกันล้มนะครับผมตรงรุ่นยึดเข้ากับโครงแข็งแรงมากๆครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนตัวการ์ดหม้อน้ำด้านหน้าครับผมในส่วนตัวการ์ดหม้อน้ำด้านหน้าที่ให้มาของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับตัวนี้เป็นงานมีเนียมนะครับผมสีดำนะครับของ เอ็ม เอ ดี นะครับตรงรุ่นสำหรับ แปดสองหนึ่ง อีกเช่นกันนะครับเรียกว่ามาหล่อๆดุๆเสริมความดุดันให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ดูในส่วนตัวชุดของแต่งด้านหน้ากันไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมในส่วนตัวด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับในส่วนตัวด้านหลังของเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งตรงรุ่นสำหรับ แปดสองหนึ่ง โดยเฉพาะตัวท้ายนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี แข็งแรงนะครับยึดป้ายทะเบียนมองเห็นชัดเจนที่สำคัญตัวนี้นะครับติดตั้งมาในส่วนของตัวระบบไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ตัวนี้ก็ติดมาให้ครบๆนะครับลืมบอกไปว่าตัวรถคันนี้เรา service ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้เอาไปใช้ได้ยาวๆแน่นอนครับ ดูในส่วนของแต่งต่างๆของตัวรถไปแล้วนะครับขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาดูในส่วนของตัวระบบเบรกของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่าครับเจ้าตัว Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ของเราคันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับตัวนี้ทำงานควบคู่กับระบบ Traction Control ตัวนี้ติดครบสมบูรณ์ใช้งานได้ค่อนข้างดีทางร้านเราเช็คและ service ให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนตัวปั๊มเบรกนะครับชุดหน้าที่ให้มาเป็นดิสเบรกแบบดิสคู่ครับตัวปั๊มเบรกเป็นของ Brembo เดิมโรงงานตัวจานดิสไม่มีสึกที่สำคัญตัวนี้ผ้าเบรกเหลือๆเต็มๆนะครับเช็คให้ทำความสะอาดระบบเบรกให้เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากในส่วนตัวชุดปั๊มเบรกด้านหน้านะครับในส่วนตัวชุดปั๊มเบรกด้านหลังที่ให้มาตัวนี้ก็เป็นของ Brembo เดิมโรงงานอีกเช่นกันนะครับเช่นเคยนะครับผมก็ในส่วนตัวชุดปั๊มเบรกตัวนี้เราเช็คให้แล้วในส่วนตัวระบบเบรกแล้วก็ทำความสะอาดปั๊มเบรกให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเอาไปใช้กันยาวๆได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็ดูรายละเอียดตัวรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปเสียงการสตาร์ทเครื่องยนต์รวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถและฟังเสียงท่อกันนะครับว่าเจ้า Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ของเราคันนี้ท่อมันจะเสียงโหดและดุดันขนาดไหนนะครับ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์นะครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของเจ้าตัว เอ็ม แปดสองหนึ่ง ของเราคันนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องยนต์กันก่อนเลยดีกว่าครับผม ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ จบๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตกดสตาร์ทรถนะครับ
ตัวนี้จบๆนะครับสตาร์ททีเดียวติดระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ ระบบไฟผ่าหมากนะครับผมไม่ดันมาที่สุดนะครับผมไปทางซ้ายนะครับ กดให้สุดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นไฟผ่าหมากเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์คันนี้จบๆนะครับรอบเดินเบานิ่งๆนะครับ service ให้เรียบร้อย น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเสียงท่อลั่นมากๆนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับผม ลั่นครับ สีสวยใสนะครับใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยคันนี้ โซ่เตอร์เหลือนะครับตัวโช้คนะครับคันนี้นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับใช้ได้ยาวๆเลย ตัวโหมดการทำงานนะครับกดได้ปกติเลยนะครับตัวนี้ตั้งไว้นะครับผมในส่วนของตัวโหมด Touring นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับผมวิธีการกดโหมดนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับที่ประกับด้านซ้ายนะครับไปกดไปหนึ่งที่ ตัวโหมดก็จะกระพริบขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับผมก็เลือกปรับเลือกใช้ได้เลยนะครับชอบตัวไหนก็เลือกไว้แล้วก็กดค้างไว้ครับ ก็จะปรับเรียบร้อยแล้วครับตัว Traction Control นะครับก็จะปรับตามนะครับตัวนี้นะครับ จบจบเลย ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับพร้อมซิ่ง โอเคนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับกับเจ้าตัว Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของแต่งต่างๆรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยว่าคลิปหน้าจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ